แน่ตอนอย่าเพิ่งไปไหนมันนี่สิหนูก็ใช่สิจะให้เรียกใครที่ไหนมีไรปะคะผมยาวขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยทั้งซอยทั้งสไลด์มาให้ตัดซะดีๆกิมมี่อย่าเบรกแพ็กก่อนอย่ามาแต่ต้องกับผมหนูต้องตัดให้เห็นติ่งหูเออ ดไดแต่เส้นขนาดนั้นจะเอาความสวยมาจาก<ม>ไหนจะสวยไปเพื่ออะไรให้กระทบกับการเรียนสารอาหารไปเลี้ยงผมแทนที่จะไปเลี้ยงสมองอาาผมครูโซลล้อสมองหดหมดแล้วมาเนะระวังคําพูดหน่อยแล้วก็เหตุผลอีกอย่างคือผมเธอมันยาวบังเพื่อนมากถามจริงผมยาวบังเพื่อนนี่ต้องทําทรงไหนกระบังลมแบบครูแมตีขึ้นไปสูสง <c oughs> นึกว่าโคฟเอลวิสเพรสลีย์แล้วหนึ่งเนร้อนอีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนไม่ว่าผมทรงไหนแค่มั่นใจมันก็จบ ต้องเรียนรู้ที่จะเคารพสิทธิของคุณื่นที่ให้เด็กมีความสร้างสรรค์และเป็นตัวเองมากขึ้นมานนี่เลยอย่าขัดขืนนี่มีสั่งหรือใช่ไหเนี่ยใครเอาครูมาอยู่โรงเรียนหนูคะไม่ได้การละสวัสดีค่ะพออ,อ